สำหรับใครนะคะที่คิดว่าโรคไตเกิดจากการกินเค็มเท่านั้นนะคะ ความเชื่อนี้ไม่ถูกเสมอไปค่ะ จริงอยู่นะคะว่าการกินเค็มเนี่ยจะทำให้ไตของเราเสื่อมเร็วขึ้น แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นค่ะที่ทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารรสจัด หรือผู้ที่มีอาการป่วยโรค NCD โดยจะมีอาการได้ดังนี้ค่ะ 1. ผู้ป่วยเบาหวานที่มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมน้ำตาล เข้าสู่ภาวะไตถูกทำลาย 2. ผู้ป่วยโลหิตสูง การทำงานของไตลดลง ต่อจากนั้น 3-5 ปี ผู้ป่วยก็จะเข้าสู่ไตเรื้อรังระยะสุดท้าย 3. ผู้ป่วยที่มีประวัติในครอบครัวที่เป็นโรคเรื้อรัง โอกาสการเกิดโรคไตจากกรรมพันธุ์มากถึง 75% 4. ผู้ป่วยโรคหัวใจ การทำงานของหัวใจ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้น้อย ทำให้ไตของเราทำงานผิดปกติ 5. ผู้ป่วยที่มีอายุมาก เนื่องจากอายุที่มากขึ้น จึงทำให้การทำงานของไตเสื่อมลง 6. ผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ หรือมีประวัติสูบบุหรี่ เพราะว่าบุหรี่จะมีส่วนในการเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น 7. ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเกิน โรคอ้วน การทำงานที่ผิดปกติ จึงทำให้ไตเสื่อมลง ซึ่งโรคเหล่านี้แหละค่ะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตมากที่สุดสำหรับใครที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือกำลังเป็นโรคไตอยู่ต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ ออกกำลังกายเป็นประจำ ทานอาหารที่ครบ 5 หมู่ และอีกหนึ่งอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยในการเข้าไปฟื้นฟู และป้องกันค่าไตให้อยู่ในระดับปกติ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์คอร์ดิลักซ์ที่มีสารสกัดพรีเมียม และจะช่วยให้ฟื้นฟูไตโดยเฉพาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในคลิปต่อไปค่ะ